ก็อุ่นใจนะมีคนมาเยอะ ปกติเราจะไปสอน ตามต่างจังหวัดนะคือจริงๆเริ่มต้นเนี่ยจริงๆเรา เป็นงานอดิเรกทำที่บ้านนะคือที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรต่างในกรุงเทพ มันตั้งเสาสูงไม่ได้ เราก็เลยผมก็เลยทำกังหันลมตัวเตี้ยตัวเท่าเอวอย่างเงี้ย ตั้งอยู่ข้างบ้าน แล้วก็ผลิตไฟฟ้าใช้ต่อหลอดดวงเดียวอย่างเงี้ยนะ พอดีเพื่อนอยู่ปตทเขาไม่เห็นเข้า จบลาดกระบังด้วยกันเขาบอกว่าพี่นาทีไม่ส่งเข้าประกวด บอกให้ส่งได้เหรอเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ปตท รับผลงานจากบุคคลทั่วไป นะเป็นเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะ เราก็เลยส่งประกวด ตัวนั้นได้ที่หนึ่งของเมืองไทยนะ เราผลงานทั้งหมดร้อยสิบโครงการทั้งมหาลัยทั้งวิทยาลัยทุกคนส่งหมดนะเราได้ที่หนึ่ง ก็ไอเดียที่ทำก็แนวคิดก็คือง่ายๆคือกังหันลมเมืองนอกเนี่ยมันเอาเราซื้อมาเนี่ยมันมาใช้เมืองไทยแล้วมันใช้ไม่ได้ มันหมุนแต่มันผลิตไฟไม่ได้ นะหรือว่าบางทีไม่หมุนเลย คอนเซ็ปต์เราก็เลยหลังจากนั้นเราก็เริ่มศึกษาว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอากังหันลมมาเมืองไทย ทำเองเนี่ยนะมันต้องทำยังไงบ้างคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะฮะ ตอนนี้ที่เราเจอแล้วเราพูฟแล้วตกผลึกแล้วก็คือ ใช้สี่ใบ นะ กังหันเมืองนอกเนี่ยมันทำที่สามใบนะสามใบเนี่ยมันจะวิ่งที่อยู่ประมาณห้าเมตร per sec นะซึ่งลมบ้านเราเนี่ยไม่ถึงนะฮะลมบ้านเรามันจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสามเมตรสี่เมตร per sec นะเราก็ไปดูในเว็บไซต์เมืองนอกมีมานานแล้วฮะ ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยคือใช้สี่ใบ นะก็ใช้ได้เลย ผมการันตีได้ถ้าพี่ติดสี่ใบเมตรกว่าเนี่ยนะ ติดทั่วประเทศโดยที่ไม่วัดลมใช้ได้เราติดของเราห้าสิบตัวเป็นร้อยตัวรวมๆแล้ว ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยก็คือ ระดับเท่าเอวเนี่ยก็คือเอาถังน้ำมันผ่าครึ่งนะมาตั้งใช้ได้เลยนะครับสูบน้ำได้ แล้วเราพูฟแล้วตัวนั้นน่ะคือตัวที่เรา develop ขึ้นมาแล้วเราส่งเข้าประกวดปตท เรา modify จากถังน้ำมันผ่าครึ่งแล้วดึงแกนออก เมืองนอกเขาจะเรียก split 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 Savonius เอาถังน้ำมันผ่าครึ่งเนี่ยฮะ หันหันหันผ่าครึ่งแล้วดึงออก แล้วก็ตั้งกับพื้นใช้ได้เลยนะฮะไปปั๊มน้ำได้เลยตอนนี้แบบเนี่ยกระทรวงพลังงานเอาแบบเราไปแจกอยู่นะฮะถ้าใครเห็นกระทรวงพลังงานสพเนี่ยจะมีแบบผมอยู่ในเว็บไซต์ต้นทุนประมาณ ห้าพัน บาทก็สูบน้ำได้นะฮะ พอเราได้รางวัลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ปตทเนี่ยจริงๆก็ต้องเป็นคนจดสิทธิบัตรแล้วปตทเป็นคนเผยแพร่แต่อาจจะมีปัญหาอะไรไม่ทราบบางช่วงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้จดสิทธิบัตรให้เรา เราก็เลยบอกปตทว่าถ้าไม่จดเนี่ย ผมแจกนะ ปตทเขายังไม่จดเราก็เลยแจกในเว็บไซต์นะสังเกตว่าเว็บไซต์ผมชื่อnatee สองพันเจ็ดนะฮะสองพันเจ็ดคือปีที่เราได้รางวัลของปตท นะฮะ เราได้รางวัลเดือนพฤศจิกายนนะเราเปิดเว็บไซต์ประมาณเดือนธันวา นะเราก็แจกแบบอยู่ในเว็บไซต์ แล้วก็ รับสอนด้วยนะใครสนใจเราก็ไปสอนให้ถึงที่นะ เรามาภาคใต้เนี่ย เราสอนมาสี่ปีแล้วนะตรังเนี่ยจะเป็น center เรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราสอนตั้งแต่ ตั้งแต่ประจวบลงไปทั้งหมดนะฮะล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเราลงไปนราธิวาส นะเราไปหมดสงขลาประจวบคือเรารวมเป็นกลุ่มก็เข้ามาสอน นะครับที่ตรังเลยจะเป็นตัว center นะฮะ อยู่ที่หนึ่งก็มูลนิธิครับผม
โตโยต้าสามศูนย์สามสี่นะครับขอกุญแจรถเดี๋ยวพี่ก็จะไปเลื่อนให้นะ
จะเล่าให้ฟังก่อนคือแรกๆเนี่ย เรามาสอนให้ชาวบ้านทำเนี่ยนะ เขาทำใหม่หมดเลยนะฮะเราทำตั้งแต่พันขดลวดใหม่ซื้อแม่เหล็กมาทำนะฮะทำใบใหม่เองนะตัดใบใส่ไม้เชื่อมตึงทุกอย่างนะฮะเราสอนไปเนี่ยผมว่าเป็นพัน มีคนทำจริงๆอยู่แค่สิบคนตอนนี้ก็ยังเจออยู่ประมาณสิบคนที่ทำอยู่นะฮะถ้าทำจริงๆจังใกล้ที่สุดที่ตอนนี้คือเกาะปอจังหวัดกระบี่ไปเข้าไปดูได้นะที่เกาะปอจังหวัดกระบี่ตอนนี้ชาวบ้านทำเองอยู่ประมาณห้าตัว นะเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าพายุแรงๆเนี่ยเขาเอาลง เพราะเนื่องจากว่าเกาะปอเนี่ยไม่มีเครื่องเชื่อมไม่มีไฟฟ้าเราใช้เสาไม้ไผ่ นะฮะเอาเชือกปอผูกเป็นสลิงนะฮะเวลาลมแรงๆชาวบ้านก็เอาลงนะแต่เกาะปอเนี่ยทำเองได้มีโมไปดูได้เป็นเป็นที่เดียวที่เราภูมิใจมากนะเพราะว่าหนึ่งกังหันลมหนึ่งตัวเนี่ยสามารถใช้ได้สี่หลัง อ่า เขาตั้งอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยพอตอนเย็นปั๊บประมาณห้าหกโมงเย็นชาวบ้านข้างๆเขาจะเอาเอาแบตเตอรี่ใส่ท้อนมอเตอร์ไซค์มา มาพ่วง ประมาณสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยแบตเตอรี่สี่ลูกเต็มนะฮะ ชาวบ้านก็เอาสี่ลูกเนี่ยวิ่งกลับไปที่บ้านไปให้กับภรรยาใช้เพราะฉะนั้นบ้านหลังหนึ่งจะมีแบตเตอรี่สองลูกลูกหนึ่งใช้อยู่อีกลูกหนึ่งวิ่งเข้ามาเสียบถ้าพอห้าหกโมงเย็นเขาก็มานั่งกินกาแฟกันคุยกันปกตินะพอพอแบตเตอรี่เต็มปั๊บเราจะมีวงจร หลอดไฟมันจะติดพอหลอดไฟติดชาวบ้านก็หิ้วแบตเตอรี่กลับบ้าน ก็ตอนนี้เขาติดไปห้าตัวที่เกาะปอมีบ้านอยู่ประมาณห้าสิบหลังคาเรือนนะ โชคไม่ดีว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย ลมมันอับ ด้านที่อยู่ติดชายฝั่งนะฮะมันไม่มีลมมันก็มีอีกด้านหนึ่งจะมีลม เพราะฉะนั้นเขาก็ติดครึ่งเดียวนะก็ติดยี่สิบห้าหลังคาเรือนห้าหลัง นะก็เกือบจะเกือบจะเกาะแล้วมีไฟฟ้าใช้ ปกติเนี่ยเขาทำเขาปั่นไฟเนี่ยค่าน้ำมันเดือนละหมื่นห้า นะที่กปนั่นคือเหตุผลที่เราไปเริ่มไปทำ นะแล้วก็ ที่ใกล้สุดที่นี่ก็มีสตูลนะใครไปดูที่เกซีได้นะหมู่บ้านเกซีเราทำกังหันลมสลิดให้ตัวหนึ่ง แต่ตัวนั้นนะเราใช้จากมอเตอร์เครื่องซักผ้านะเราทำให้เขาตัวเขาเพิ่งมาเอาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ อีกสักวันตอนนี้เขาโทรอยู่นะใครไปดูที่นั่นก็ได้นะ แล้วก็อีกใกล้ถึงว่าสงขลาสงขลาเนี่ยเราเอาแนวตั้งไปตั้งอยู่ที่มหาลัยสงขลาศรีนครินทร์นะครับ ของอาจารย์ประสาทนะไปดูได้ทีนี้ concept ที่เรามาสอนวันนี้มันเป็นตัวใหม่ที่เราทำเราเพิ่งสอนปีนี้เองนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเราทำขดลวดใหม่เราทำแม่เหล็กใหม่ นะราคาต้นทุนเนี่ยตัวตัวเล็กที่สุดที่เราทำเนี่ยประมาณหมื่นสอง ต่อตัวนะครับ ทั้งค่าแม่เหล็กทั้งค่าขดลวดค่าใบรวมไปแล้วไม่รวมเสานะฮะ ทีนี้เรามาเจอว่า เราทำอย่างเงี้ยเราสอนมาเป็นพันแต่ว่ามีคนทำได้แค่สิบคน มันไม่คุ้มที่เราวิ่งไปสอนนะเราก็เลยหาวิธีใหม่ ตอนนี้ที่เราทำก็คือเราหามอเตอร์ที่มีอยู่แล้ว นะเราไปซื้อมา แล้วเอามอเตอร์ตัวนั้นมา modify แล้วทำนะ ตอนนี้ล่าสุดที่เราเจอดีที่สุดตอนนี้นะก็คือมอเตอร์จากรถจักรยานไฟฟ้า นะครับ ทีนี้ มอเตอร์ทุกตัวเนี่ยมาทำได้หมดนะฮะทีนี้มอเตอร์ที่มาทำได้เนี่ยหนึ่งเนี่ยนะ มอเตอร์พวกนั้นต้องมีแม่เหล็กถาวรนะ ถ้าไม่มีเราไปซื้อแม่เหล็กใส่มันจะแพงมากนะฮะ สองมอเตอร์ตัวนั้นเนี่ย รอบต้องต่ำนะฮะ พัดลมบ้านเราเนี่ยมันอยู่มาร้อยรอบต่ำสุดนะฮะจนถึงประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยรอบสูงสุดนะฮะเพราะนั้นมอเตอร์เนี่ยยิ่งรอบต่ำเท่าไหร่ก็ได้ไฟเยอะเท่านั้น มอเตอร์รถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยรอบมันจะอยู่ประมาณห้าร้อย หกร้อยรอบ maximum อยู่ที่แปดร้อยรอบนะเพราะนั้นมันก็ match ใช้ได้นะ อันที่สามเนี่ยมันต้องจ่ายแอมป์เยอะพอสมควรคือ มันออกควรจะออกมาอย่างมากประมาณสองแอมป์สามแอมป์ขึ้นไป นะนั่นก็คือน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยวัตต์ถึงสามร้อยวัตต์นะถึงจะเอามาทำได้ นะตอนนี้ที่เรา test เนี่ยมันมีมอเตอร์หลายแบบที่ทำได้นะเรา test ตั้งแต่ มอเตอร์ของ เครื่องซักผ้า รุ่นใหม่ที่เห็นโฆษณานะฮะมอเตอร์เครื่องซักผ้าเนี่ยของ แอล จี ของโตชิบ้าของซัมซุงมันจะมีแม่เหล็กถาวรมาแล้วโวลต์สอง สองร้อยยี่สิบโวลต์นะโวลต์สูง แล้วก็รอบต่ำรอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะแต่ว่าก็สองร้อยยี่สิบโวลต์พอเราวิ่งสองร้อยรอบปั๊บเนี่ยมันออกมายี่สิบโวลต์มันก็ชาร์จแบตได้นะ ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่ปัญหาที่เราเจอคือว่ามอเตอร์พวกนี้มันจ่ายกระแสต่ำ มันจะได้พอเราไปทำกังหันลมเนี่ยมันจะได้แค่หนึ่งแอมป์สองแอมป์สามแอมป์แต่ทำได้ต้นทุนถูกนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเวลาซื้อก็ไปสั่งซื้อที่ แอล จี ศูนย์ service เครื่องซักผ้าแถวบ้าน ศูนย์โตโยต้าศูนย์ แอล จี สั่งได้หมดนะฮะ ถ้าสั่งต่างจังหวัดเนี่ยตัวประมาณ สองพัน บาท ถ้ารวมแกนด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ถ้า สี่พันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ตอนแล้วก็เราก็ modify ไดนาโมรถยนต์ไดนาโมรถยนต์เนี่ยมันพันห้าร้อยรอบมันสูง เราก็มาพันขดลวดใหม่นะฮะมันไม่มีแม่เหล็กเราก็แม่เหล็กติดตรงกลาง แต่นี้ปัญหาของไดนาโมรถยนต์คือแม่เหล็กเนี่ยมันหายาก ปรากฏว่าเราสอนไปเนี่ยต่างจังหวัดไม่มีใครทำได้เลยหนึ่ง ไม่มีร้านพันขดลวด น้อยมากที่จะรู้เรื่องพันขดลวดใหม่เปลี่ยนเบอร์ลดไซส์นะฮะสองคือแม่เหล็กหาไม่ได้สุดท้ายต้องวิ่งเข้ากรุงเทพปรากฏว่าตอนนี้กรุงเทพก็ไม่มีของแล้วนะฮะกรุงเทพก็หาของหมดเราก็เลยเปลี่ยนแผนนะเราก็เลยไปหาตัวใหม่ตัวที่ตอนนี้ตกผลึกที่สุดก็คือมอเตอร์ของรถจักรยานไฟฟ้า ตอนนี้ที่เรา test เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อมอเตอร์รถจักรยานไฟฟ้ามามันจะมีสองรุ่นนะฮะรุ่นที่เป็นมอเตอร์ธรรมดามีแม่เหล็กถาวรแต่พวกนี้รอบสูง สองพัน สามพัน รอบเนี่ยใช้ไม่ได้นะฮะพัดลมบ้านเรามันแค่ร้อยรอบ เราต้องเลือกเลือกมอเตอร์รถจักรยานไฟฟ้าที่เป็นดุม คือปกติมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้ามันจะเป็นมอเตอร์ที่เป็นล้อเลยฮะมีล้อรอบอยู่ข้างนอกนะมีจี้มาด้วยมีล้อติดมาเลยนะฮะในกรุงเทพเนี่ยถ้าไปซื้อจักรยานไฟฟ้าเก่าที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเราสามารถซื้อได้ตัว สองพัน สามพัน บาทนะ หาได้นะตอนนี้เราได้ประมาณตัว สามพัน บาท ตัวนี้นะฮะ แปดร้อยวัตต์สี่สิบแปดโวลต์ นะเอามือหมุนเนี่ยเดี๋ยวเราพอทำเสร็จเอามือหมุนดูนะไฟลั่นพัดพัดเลยนะ คือแอมป์สูงมากมีที่สงขลาไม่รู้พี่แกบอกจะมาไม่รู้มาเปล่าแกเอาไปตัวนึงไปทำติดที่สงขลานะฮะ แกบอกเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่แกจะให้คนเข้าไปดูได้ตอนนี้แกขอทำก่อน เกินสิบแอมป์ฮะ เราทำเมื่อสมัยก่อนเราสี่ปีที่แล้วเนี่ยเราทำกังหันเองเนี่ยนะใครทำได้สิบแอมป์นี่ดังเลยนะฮะ คือชาร์จลมต่ำๆเยอะได้สิบแอมป์นี่ถือว่าเก่งมากนะฮะ ตัวเนี้ย แกไม่เคยทำเลยนะฮะแกซื้อไปตัวนึงไปติดใบ พอเสร็จเราเอาตัวนี้นะติดใบพัดติดหางเสือยกขึ้นไปเลยนะฮะ ได้เกินสิบแอมป์ นะไม่ต้องทำเลยเลยต้นทุนตัวนี้คือมอเตอร์ตัวนี้สามพัน นะฮะ ใบพัดเนี่ยเราทำตอนนี้ที่ล่าสุดที่เราทำไปใช้สังกะสีครับ นะฮะ เอา ปากกาจับนะครับค้อนตอกนะสี่ห้าองศา กว้างสี่นิ้วยาวสามสิบห้า ได้สามสิบนิ้วนะฮะ พับหนึ่งนิ้วตอกเสร็จนะฮะนี่นี่เราตอกมือนะฮะ คนที่ทำให้ผมเนี่ยเป็นยามที่ตึกผม ไม่มีความรู้ไฟฟ้าเลย ทำได้นะฮะก็ทำ คือหม้อแม้ในเมืองไทยเนี่ยต้องติดอย่างน้อยสี่นะครับ คอนเซ็ปต์คือถ้าคุณติดสี่คุณใช้ได้ให้ดีถ้าไม่พอติดห้าติดหกเลยนะครับ วันนี้เราอาจจะติดแปดให้ดูนะครับ คือถ้ายิ่งลงต่ำคุณใบเยอะยิ่งดีขึ้นแต่ว่ารอบมันจะช้าลง ถ้าริมทะเลเนี่ยสามมีสิทธิ์ติดได้ แต่ให้ชัวร์ติดสี่นะฮะติดสี่เนี่ยรับประกันได้ลมมันนิดเดียวก็หมุนนะฮะเดี๋ยวถ้าดูเนี่ยเราตั้งกับพื้นเนี่ยลมพัดหมุนนะฮะถ้าเราติดหกใบ ไม่เชื่อต้องลองดูนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราได้ที่หนึ่ง ไม่เคยมีใครทำได้ครับ กังหันตั้งกับพื้นแล้วหมุนนะครับ เราทำได้นะครับก็ทุกคนทำได้ครับไม่ยากง่ายๆเพิ่มใบครับ ไม่หมุนเพิ่มใบไม่หมุนเพิ่มใบแค่หนึ่ง